ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้วันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผม สวัสดิ์ เครือพิมายนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับผม วันนี้ก็ มีเรื่องราวนะครับผมต้องขอชื่นชมเลยนะครับผม เรื่องราวนะครับที่ทำความดีนะครับผม นะฮะถึงว่าจะฐานะ ยากจนเจ็บของเก่าแต่ก็มีจิตใจเมตตาแล้วก็จิตใจสะอาดนะครับผมเก็บเงินแสนได้นะครับตามคืนเจ้าของนะครับผมนะฮะ ทำทำดีเห็นผลทันตาหนุ่มเจ็บของเก่านะครับเก็บเงินได้แสนคืนเจ้าของนะครับเนี่ยนะครับผมจากการรายงานก็ได้ได้งานทำแล้วนะครับผมนะ เหตุเกิดที่นู่นนะครับผม ที่เขตรับผิดชอบสภ.กลางใหญ่นะครับผมนะ เนี่ยเก็บเงินสดนะหนึ่งแสนบาทตกหล่นริมถนนสายกลางใหญ่น้ำโสมนะครับหน้าบ้าน เมืองไทยแคปิตอลนั่นเองสาขาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นะฮะ จากการนั้นนี่ขอชื่นชมเลยนะครับเราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับก็ข่าวนี้ก็มาก็สองวันสามวันแล้วนะครับผมอ่าสื่อก็ออกอากาศนะครับชื่นชมเชิดชูนะครับคนดีเข้าสู่สังคมนั่นเองก็หนึ่งในนั้นก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็มาออกอากาศนะเพื่อขอชื่นชม นะครับคนดีนะฮะทำความดีเข้าสู่สังคมนั่นเองนะครับผม คนนำคนดีเข้าสู่สังคมนะครับนิ่งเฉยไม่ได้นะครับการทำความดีนี้ก็ ไม่บ่อยครั้งนะครับที่จะเห็น บางครั้งนะครับ คนเห็นเงินแสนก็ อยากจะเก็บไว้เป็นของตัวเองนะครับผมแต่หนุ่มท่านนี้ไม่เก็บนะครับ อ่าแกก็นึกถึงเสมอที่ยายสั่งสอนไว้นะครับ นะฮะเงินนี้เก็บไว้ไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ของเราอยู่ดีเราต้องคืนเจ้าของนะฮะโอ้โหจิตใจงดงาม นะครับเจ้าของรับเงินนี่ก็ดีใจชื่นมื่นเลยนะครับเจ้าของลานมันนะครับผมทำเงินหล่นแสนหนึ่งโชคดีนะครับผม นะฮะ ก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเงินแสนหนึ่งก็เยอะนะครับผมสำหรับคนคนอย่างเราๆนะครับถ้าเกิดเก็บเงินได้เนี่ยนะฮะ ไม่ไม่ไม่บ่อยครั้งนะครับผมภาพนี้ก็โอ้โหชื่นชมอาชาวเน็ตก็ต่างก็แห่ชื่นชมนะครับ หนุ่มเจ็บของเก่าท่านนี้นะครับผมนะฮะ ก็อายุประมาณยี่สิบแปดปีนะเป็นชาว สาครพัฒนานะตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีมีอาชีพ นะครับเก็บของเก่าขายนั่นเองนะครับเราไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมๆกันนะครับผมนะฮะ เอาภาพนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับภาพที่ นำเงินนะครับ ช่วงนี้ก็คือว่านำเงินนะครับผมไอ้ช่วงที่เก็บเงินได้ก็อีกช็อตหนึ่งไปละ นะครับอ่าผมเอาช็อตนี้ช็อตที่มอบเงินให้เจ้าของ อ่าเจ๊ลานมันก็แล้วกันนะครับผมนะฮะอ่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับผม รับชมนะครับนี่ครับผมภาพเหตุการณ์นี้นะครับ เจ๊ลานมัน นะครับผม นี่นะครับ นะจากกรณีนาย นะครับ ก็ นายบุญกองมั่น เมืองปักนะครับหรือน้ำฝนนะครับอายุยี่สิบแปดปีชาวสาครพัฒนาตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับมีอาชีพเก็บของเก่า นะครับขาย ได้เก็บเงินหนึ่งแสนบาทนะครับที่ทำหล่นนะครับผมตกหล่นริมถนนสายกลางใหญ่น้ำโสมหน้าเมืองไทยแคปิตอลสาขาตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นั่นเองนะครับผม นะฮะ ครับก่อน รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปช่วยติดตามหาเจ้าของ พร้อมบอกยายบอกอ่ายายเคยสอนนะครับว่าของที่ไม่ใช่ของ ของเรานะครับอย่าเอาเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี นะล่าสุดนางวิไรและนายปีชาปราบคนชั่วนะสองสามีภรรยาเจ้าของลานมัน เจ้าของ ลานรับซื้อยางพารานะครับ นะว่า พวกเขานะครับ ตัดสินใจนะครับรับน้องน้ำฝนนะครับผมเข้าทำงานประจำที่ลานรับซื้อยางพารา นะรับซื้อยางพารานะครับผม นะสักครู่นะครับผม นะฮะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับสักครู่นะครับผม นะว่าพวกเราตัดสินใจนะครับยางพารานะครับผมมารับคุณ น้องน้ำฝนนี้เข้า ทำงานนะครับว่าจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับน้องน้ำฝนนี้มีความรับผิดชอบสูงนะครับดูยายอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะครับผม นะ มีอาชีพที่ไม่มั่นคงครับดูแลยายเจ็ดสิบปี ที่อยู่เพียงลำพังน้องน้ำฝนหนุ่มอุดรเก็บเงินคืนเจ้าของนี้ก็ขอชื่นชมนะครับผมก็ดูภาพเหตุการณ์ที่ อ่าน้องอ่า เจ๊ลานยางพารานะครับรับเงินนะครับผมอ่ะ อ่า ทีมงานอ่าซูมภาพหน่อยนะครับผมนี่แค่นี้พอนะครับ ลานมันลาน ยางพารา เงินหนึ่งแสนบาทนะครับผมนะฮะ หนึ่งในร้อยนะครับหนึ่งในหนึ่งในล้านก็แล้วกันนะครับผม นะฮะเกิดขึ้นที่ ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับนะ ชื่อเสียงกระชอนนะครับ อ่าช่อง หลายช่อง อ่าทีวีดังๆนะครับผมที่ ออกสื่อออกอากาศนะครับผมนะฮะส่วนอ่าเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็มานำเสนอออกอากาศเช่นกันนะครับผมนะฮะ ก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมแล้วก็เชิดชูอ่านะครับอ่าสงสัยก็ คงจะได้ ใบประกาศนียบัตรหรือว่าใบ ชื่นชมนะครับผมทางจากอ่าสภ.กลางใหญ่นะครับผมพลเมืองดีนะครับผมนำคนดีเข้าสู่สังคมนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับผมอ่าก็เจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ นะนี่ครับเจ้าหน้าที่นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ นับเงินแล้วก็สอบปากคำเล็กๆน้อยๆกับการที่มา เงินแสน หาพนัก เจ้าหน้าที่สอบสวนก็คงจะสอบสวนตามลำดับนะตามยุทธวิธีนะครับผมการสอบสวนว่าเงินนี้เก็บมาได้อะไรมานะครับไปเก็บที่ไหนก็ก็สอบถามเรียบร้อยก็อ่า นายบุญกองหรือว่าน้องน้ำฝนนี่ก็ ตอบตามที่ตัวเองเก็บเงินมานะครับผมสถานที่นั้นๆรายละเอียดก็ลงอยู่ในนี้แล้วนะครับผมนะฮะนี่นะครับ ลงเรียบร้อยนะครับผมอ่ะไม่ตกงานแล้วนะครับก็เจ๊ลานมันโอ้ยลานยางพารับซื้อยางพารานี่ก็รับไว้ดูแลนะครับทั้งยายเจ็ดสิบปีนะครับผมก็จะได้มีอาชีพมั่นคงนะครับผมมีรายได้นะครับเลี้ยงดูยายต่อไปนะครับผมนี่แหละครับผมทำดีเห็นผลทันตานะครับทำดีได้ดีนะครับผมหนุ่มเก็บของเก่านะเก็บเงินได้ เก็บเงินแสนคืนเจ้าของนั่นเองนะครับที่ดูรายการนี้แล้วก็เอาไว้เป็น อ่าเยี่ยงอย่างนะครับผมการเก็บของเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะครับผมนะฮะ ก็อย่ามองข้าม นะครับก็นำคืนเขาไปซะก็ว่าอย่างนั้นนี่คือบ้านพักอาศัยนะครับผมบ้านพักอาศัยของ อ่าน้องน้ำฝนนะครับผมนี่บ้านเก่าผุผุพังพังนะครับผมนะฮะหน้าต่างก็เอาผ้าปิดไว้อย่างนี้นะครับผมนะฮะแต่เขาก็มีใจบริสุทธิ์นะครับผม อ่าเก็บเงินได้ก็ไม่ยึดไว้เป็นของตัวเองถ้าเกิดว่าบางคนยึดไว้นี้เอามาสร้างสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับแต่น้องน้ำฝนเขาไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเงินนี้ไม่ใช่ของเรา เขาก็คนเงินที่เขาทำหล่นนี้อาจจะเดือดร้อนมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมจึงนำเงินนี้ไปให้ นะครับไปคืนเจ้าของไม่รู้จะคืนยังไงก็ ไปที่สภ.กลางใหญ่นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ รับอย่างดีสอบถามถามไถ่ว่าอ้อเอาเงินนี้มาจากไหนตั้งแสนหนึ่งเงินจำนวนมากอ๋อผมเจ็บได้ครับผมผมจะมาแจ้งความแล้วก็ ให้ ผู้ทำเงินหล่นนี้ก็ มารับคืนโอ้โหนะครับผมก็เจ้าหน้าที่สภ.กลางใหญ่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ประกาศนะครับผมแช่ข้ามวันแค่นั้นแหละครับเจ้าของเจ๊ยางพารานะครับลานยางพาราก็มารับ มารับเงิน อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับผม พร้อมสามีนะครับ นะมารับนะครับนายปีชาปราบคนชั่วนี่แหละครับผม นะสองสามีภรรยาทำเงินหล่นไว้ ที่ริมถนน อ่า หล่นไว้ที่ริมถนนสายกลางใหญ่น้ำโสมนะหน้าบ้านเมืองไทยแคปิตอล สาขา ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับผม ครับก็ขอขอบคุณนะครับผม ก็ขอชื่นชมนะครับอ่าขอชื่นชม อ่าน้องน้ำฝนนะครับผมอ่าน้องน้ำฝนนี้เป็นผู้ชายนะครับ น้องน้ำฝนนี้เป็นผู้ชายนะครับผม ก็ คนทำความดีนะครับ ยังไงแล้วเราก็ไม่นิ่งเฉย ก็เห็นเขาโพสต์มาหรือว่าลงมานะครับเราก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับคนดีเข้าสู่สังคมก็มาเผยแพร่ออกอากาศให้ชาวโลกเขารับรู้นะครับผมยังมีคนดีนะครับสังคมอยู่ในอำเภอบ้านผือนะครับผมหลายๆท่านที่ดูแล้วก็เอาไว้เป็นนะอย่างอย่างก็ได้ครับเป็นต้นแบบก็ได้นะครับผมเหมือนหนุ่ม อ่าหนุ่มเก็บของเก่าท่านนี้นะครับ ถึงเขาจะยากจนนะครับแต่เขาก็ไม่เก็บเงินแสนไว้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ของเรา คุณยายสั่งสอน นะครับผมเลยเก็บคำคุณยายมาแล้วก็อยู่ฝังใจหนุ่มน้ำ ฝนนี้ตลอดเวลานะครับชายอายุยี่สิบแปดปีเองนะครับผมนะฮะแล้วบ้านก็โทรมๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเขาจะเก็บเงินแสนหนึ่งนะไปซ่อมแซมที่บ้านรักษายายแต่ทีนี้น้องน้ำฝนนี้อายุยี่สิบแปดอายุยี่สิบแปดปีนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นนะครับผม ยายเขาสั่งสอนไว้ นะถ้าเก็บเงินได้หรือว่าเงินนะไม่ใช่ของเราก็อย่าเก็บไว้นะนะมันมันไม่ใช่ของเรา ยายสอนให้เป็นคนดีนะครับหนุ่มยี่สิบแปดปีท่านนี้ที่เก็บของเก่านี้ก็จดจำไว้อยู่ฝังอยู่ในใจวันนั้นวันสักวันหนึ่ง นะครับผมถ้าเกิดเหตุเจอเหตุการณ์อย่างนี้อะไรประมาณนี้เก็บของได้เล็กๆน้อยๆก็คงจะไปวิ่งไปที่ สถานีตำรวจ ภูธรกลางใหญ่นะครับผมเขาทำอย่างนี้มาตลอดแต่ไม่ได้ออกสื่อออกข่าวแค่นั้นเองเลยวันนี้ก็เก็บเงินแสนหนึ่งนี้ก็ต้องออกก็ต้อง ออกให้อ่าชาวโลกก็ได้รับรู้นะครับทั่วประเทศได้รับรู้นะครับผม นะฮะ นำคนดีเข้าสู่สังคมนั่นเองนะครับผมครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนะครับ YouTube บ้านผือทีวีนิว TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับ search ใน Google เลยครับบ้านผือทีวีนิวขอฝากไว้ด้วยห้องภาพดีเจเจเอนะครับผมจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นั่นเองพิทยาภูมินั่นเองนะครับแล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาลงนะครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว เอช ดี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ